ก่อนอื่นก็ ขันน็อต ก็ปิดตามยาวเลยครับ ช่วงป่วย นึกว่ามันจะตายซะแล้ว เพราะว่าเห็นมีเขียวๆอยู่หน่อยนึง ก็วันนี้จะ พามาทำสิ่งของเหลือใช้ ให้เป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็ จะใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นมาทำ กระถางปลูกต้นไม้ เนื่องจากว่าตรงของเครื่องปั่นเนี่ย พอแกะออกแล้วมันลักษณะ เป็นเหมือนกระถางต้นไม้ได้นะครับ ก็เลย นำมาปลูกต้นไม้ครับ ก็มีเครื่องปั่นที่ปลดประจำการแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ สองเครื่อง ตอนแรก จะเอาช่างกิโลขายแล้ว พอดีเห็นรูปทรงเขานะ จะเห็นว่า จะเป็นลักษณะ สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ที่ต้องการจะเปลี่ยนกระถาง ก็เลยคิดว่า จะลอง นำไอ้เครื่องปั่นเก่าแบบเนี้ย มาเป็นกระถาง ก็คงจะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ประมาณว่าจะแกะ แกะเอาด้านบนนี้ออกครับ แล้วก็มันก็จะเหลือด้านล่างเป็นกระถาง จากนั้นก็จะเอาดินใส่นะครับ ดินใส่ ดินใส่แล้วก็เอาต้นไม้ลงไปปลูก ก็ต้นไม้ที่จะปลูกวันนี้ก็จะเป็น เอออันนี้ลืมชื่อครับ ก็เอาไว้ นึกชื่อได้ครับ เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าใคร นึกชื่อ ใครรู้ชื่อนะครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ใต้คลิป ก่อนอื่นก็ ขันน็อต บริเวณนี้จะมีจุดขันน็อตที่ว่ายึดฝาครอบไว้นะครับ ทั้งหมดสามตัว ก็เครื่องปั่นชุดนี้ก็ใช้มานานนะครับ จนโถแตก แล้วก็ปั่นไม่ได้นะครับ โถปั่นก็รั่ว ซ่อมไปก็ใช้งานได้ไม่ดีนะ เครื่องปั่นใช้ไปทุกตัวส่วนใหญ่จะใช้จนหมดสภาพนะ หมดสภาพครับหมดสภาพ แกะออกด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเอาดินใส่แล้วก็ปลูกต้นไม้บริเวณตรงกลางนี้ได้เลยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปดัดแปลงอะไรอย่างอื่นนะครับ เคยเอาขายทิ้งไปหลายตัวครับ มันนึกถึงแล้วก็โอ้ยเสียดาย เพราะมันสามารถเอามาใส่ต้นไม้ปลูกต้นไม้ได้ ก็เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดภายในเล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่ครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ด้านหลังมันจะมีรูที่ว่าสายไฟออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเอาพลาสเตอร์มาปิดไว้นะครับ ก็ ด้านล่างนี่ก็อาจจะใช้ก้อนหิน ใส่รองพื้นด้านในนะครับ เพื่อที่ว่าดินจะไม่ได้ไหลออกมากเวลารดน้ำนะครับ ก็ปิดตามยาวเลยครับ อ่า ก็จะทำให้กระถางเราเท่ไปอีกแบบนะ เพราะว่าด้านนี้ผมก็ปิดพลาสเตอร์ไว้นะครับ ก็ต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับก็จะมี ต้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ก็ เพิ่งจะผัดใบนะครับเพราะว่า มันไม่ได้รดน้ำมานานเพิ่งจะแตกใบมา เดี๋ยวลองดูว่าใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เตรียมดินเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็ขุดสาวน้อยปะแป้งมานะ ก็เดี๋ยวจะเอาปลูกก่อนเลยอันนี้ อันนี้ก็ บีบออกจากแก้วเลย ช่วงป่วย นึกว่ามันจะตายซะแล้วเพราะว่าเห็นมีเขียวๆอยู่หน่อยนึง ป่วยหลายวันครับ ก็เลยไม่ได้รดน้ำ เจออีกทีอุ้ยตายใบก็ไม่เหลือ เห็นมีเขียวๆอยู่หน่อยนึงก็เลยเอาดินใส่เพิ่มแล้วก็รดน้ำไว้ปรากฏว่าโอ้ย แตกออกมา อ่า เดี๋ยวรดน้ำครับพอเป็นพิธี อืม ต้นไม้ประเภทนี้ก็จะฟื้นตัวง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอาให้พ้นแดดสักหน่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนที่ว่ามันแตกใบแตกอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวคอยมาดูอีกรอบนึงครับว่า ใส่แบบนี้แล้วเวลานั้น พอมันแตกใบมาเยอะๆแล้วมันจะสวยหรือเปล่านะครับ อ้าวมองไม่เห็นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่นะครับ ก็คลิปนี้จะ ลงแบบ ดี ไอ วาย แต่ความจริงแล้วแทบจะไม่ต้องได้ ดี ไอ วาย อะไรเลยนะครับเพียงแค่แกะออกมาแล้วก็ เอาดินใส่เอาต้นไม้ใส่ก็กลายเป็นกระถางนะครับเป็นกระถางหนึ่งอัน เอาไว้ปลูกต้นไม้ ตอนนี้ก็ต้นไม้ก็เริ่มโตแต่ว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็น พวกที่ต้องการแสงแดดมากนะ เพราะว่าเคยเอาไว้ในร่ม เอาไว้ในในร่มเนี่ยมันก็จะเอนออกมาหาแดดตลอด ก็เลยคิดว่า ถ้าปลูกต้องเอาไว้กับแดดนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยหมั่นรดน้ำ พวกพืชชนิดนี้ก็จะมีเง่านะครับ มีเง่า ก็จะขยายด้วยการที่มันแตกเง่าถึงจะมาขยาย แต่ตอนนี้ยังมันยังไม่แตกเง่านะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขยาย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า เป็นคลิปที่ นำของเหลือใช้ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ ตอนแรกก็จะเอาชั่งกิโลขายนะ ก็เลยเห็นแล้ว น่าจะทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ก็เลยเอามาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ก็ คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ